สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ วันนี้พามาส่งงานกันที่จังหวัดโคราชนะคะ สระนี้นะคะมีความกว้าง สาม เมตรนะคะ แล้วก็ยาว แปด เมตรค่ะ เป็นสระน้ำล้นนะคะ น้ำล้นด้านกว้าง สาม เมตร แบบนี้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระเบื้องในสระของเรานะคะ เป็นกระเบื้องคอตโต้นะคะ ลายหินธรรมชาตินะคะ น้ำจะออกมาสวยๆใสๆแบบนี้เลยค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากได้สระว่ายน้ำแบบนี้ไว้ที่บ้านนะคะ ติดต่อเราเข้ามาได้เลยค่ะ ที่รับสร้างสระว่ายน้ำ Like Heaven นะคะ และม่านน้ำดีไซน์ค่ะ เราจะไปมอบความสุขให้ท่านทุกๆคนถึงบ้านเลยนะคะ วันนี้ลาไปพร้อมกับสระสวยๆของเราค่ะ สวัสดีค่ะ